ยินดีต้อนรับทุกท่าน ตำนานจอมยุทธภูตถังซานภาคห้า Rebirth of Tang San การเกิดใหม่ของถังซาน ตอนที่สามร้อยหกสิบ เก้าจักรพรรดิอสูร เมื่อทุกคนได้ยินจางห่าวซวนเล่าเรื่องราวของราชามันเหล่านั้น วูปิงจี้และคนอื่นๆก็อดไม่ได้ที่จะหน้าซีดเผือก เพราะการดำรงอยู่อันแข็งแกร่งของราชามารเหล่านี้เป็นสิ่งที่พวกเขาจะต่อต้านและก้าวข้ามในอนาคต พวกเขาจะต้องนำพามนุษย์ก้าวไปข้างหน้าภายใต้แรงกดดันจากผู้แข็งแกร่งเหล่านี้ ในที่สุดพวกเขาก็เข้าใจแล้วว่าทำไมในห้องเรียนของวิทยาลัยไถ่ถอนจึงไม่มีคำอธิบายเกี่ยวกับเรื่องนี้เลย เกรงว่าอาจารย์เหล่านั้นพวกเขาคงกังวลอยู่จึงทำให้พวกเขาไม่สามารถเปิดโปงเรื่องนี้ให้นักเรียนรู้ก่อนวัยอันควร แม้แต่ขวัญกำลังใจของเหล่าอาจารย์คิดว่าก็คงจะถูกกดดันไปแล้วเช่นกัน ในความเป็นจริงมันคงจะเป็นอย่างนั้นแม้ว่าตอนนี้พวกเขาจะแข็งแกร่งขึ้นแต่พวกเขาก็ยังตกใจอยู่ดี ราชาอสูรอันดับสี่มีนามว่าจักรพรรดิมารแยกนภา จักรพรรดิมารแยกนภามาจากตระกูลอสูรยักษ์เบฮีมอฟ เผ่าพันธุ์ของพวกมันมีฉายาว่าไร้เทียมทานและมีร่างกายที่แข็งแกร่ง หากพูดถึงร่างกายแล้วมีความเป็นไปได้สูงว่าพวกมันจะเป็นเผ่าภูตผีอสูรที่แข็งแกร่งที่สุด แต่ทว่าเผ่าพันธุ์นี้กลับมีปัญหาที่แก้ไม่ได้ก็คือการคลอดบุตรมันเป็นเรื่องยากเย็นแสนเข็ญของสายเลือดนี้ ดังนั้นจำนวนเผ่าพันธุ์นี้จึงมีน้อยมากทั้งเผ่ามีไม่ถึงพันคนแต่ทุกคนที่เกิดมาล้วนมีตัวตนที่แข็งแกร่ง อสูรยักษ์ระดับเก้าสามารถท้าทายนักรบระดับพระเจ้าได้อย่างสูสี ฉายาราชามารแยกนภานั้นไร้ที่ติกรงเล็บที่แหลมคมสามารถทำลายสวรรค์และโลกได้ ราชาอสูรอันดับที่ห้าคือเจ้าของโรงแรมที่พวกเราพักอยู่ตอนนี้มันคือราชาพยัคฆ์ขาว สายเลือดพยัคฆ์ขาวได้กลายพันธุ์และจำนวนเผ่าพันธุ์ก็ค่อนข้างน้อย ราชามารพยัคฆ์ขาวมีจิตใจที่ต่ำและยังมีนิสัยที่ดุร้ายอย่างยิ่ง สายเลือดนี้เป็นสิ่งที่ยากที่สุดที่ทุกคนจะล่วงเกินและต่อกร จักรพรรดิพยัคฆ์ขาวมีปีกสองปีกและมีพลังที่เหนือฟ้าและปฐพีไม่ว่าจะเป็นอากาศหรือพื้นดินล้วนแต่เป็นอาณาเขตของมัน ดังนั้นชื่อของมันจึงดังก้องไปทั่วท้องฟ้า ราชาอสูรอันดับที่หกมีนามว่าราชามารทมิฬเป็นมังกรดำที่ฝึกฝนมาจากเผ่ามังกร เผ่ามังกรเป็นเผ่าพันธุ์ที่แตกต่างกันมากจำนวนเผ่ามังกรนั้นหายากพอๆกับอสูรยักษ์เบฮีมอฟ แต่อสูรยักษ์เบฮีมอฟแต่ละตัวมีธาตุเหมือนกันและมีความสามารถก็เหมือนกันอีก แต่เผ่ามังกรนั้นมีมากมายเช่นมังกรไฟมังกรน้ำมังกรดินมังกรวายุและมังกรอื่นๆกล่าวกันว่าเป็นเพราะในสมัยโบราณมังกรมีนิสัยเผด็จการมาก แต่เนื่องจากสายเลือดของมันแข็งแกร่งเมื่อสืบทอดกันมาส่วนใหญ่สืบทอดลักษณะพิเศษของเผ่ามังกรเท่านั้น ดังนั้นจึงมีเผ่ามังกรที่มีคุณสมบัติมากมายราชามารคริสตัลคือเผ่าพันธุ์มังกรที่มีสายเลือดกลายพันธุ์ ว่ากันว่าพ่อแม่ของเขาคือมังกรแสงและมังกรดำทั้งสองมีคุณลักษณะที่ต่างกันเดิมทีมันไม่สามารถให้กำเนิดลูกหลานได้แต่ไม่รู้ว่าทำไมถึงได้ให้กำเนิดเขาขึ้นมา ต่อมาเผ่ามังกรก็พยายามแบบนั้นเช่นกันแต่ก็ไม่สามารถให้กำเนิดลูกหลานได้ หรือแม้จะเกิดก็ตายในระยะเวลาอันสั้น ราชามารทมิฬผู้นี้เป็นจักรพรรดิแห่งความมืดที่สามารถควบคุมพลังธาตุมืดได้ แม้ว่าอันดับจะอยู่ลำดับที่หกแต่หากเป็นตอนกลางคืนราชามารตัวอื่นที่ติดอันดับต้นๆก็ไม่กล้าพูดว่าจะสามารถเอาชนะมันได้ตู้ไปกล่าวว่าท่านเจ้าเมืองแล้วเผ่ามังกรนั้นมีราชามารสองคนหรือ ใช่จางห่าวส่วนพยักหน้าและกล่าวว่านี่แสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งของเผ่ามังกรหลังจากที่ตระกูลเฟิงมีจักรพรรดิอสูรคริสตัลแล้วก็เท่ากับว่าตระกูลเฟิงมีสองคนแต่อันดับไม่ดีเท่าของเผ่ามังกร ดังนั้นความแข็งแกร่งของสายเลือดเหล่านี้จึงเป็นสิ่งสำคัญสำหรับเผ่ามารและเผ่าอสูรวิญญาณ ราชามารทมิฬมีฉายาว่าราชานิรันดร์ในช่วงเวลากลางคืนมันจะแข็งแกร่งเป็นอย่างยิ่งตู้ไปกล่าวชมเชยชื่อนี้มันเจ๋งจริงๆนายกเทศมนตรีถลึงตาใส่เขาอย่างไม่พอใจแล้วพูดต่อว่าราชามารอันดับเจ็ดเป็นเพียงคนเดียวที่ได้รับเลือกให้เป็นสายเลือดทองคำเพราะสายเลือดทองคำนี้อยู่ในระดับสายเลือดระดับหนึ่ง ราชาอสูรแมมม็อบจึงเป็นผู้นำของเผ่าอสูรช้างแมมม็อบคชสาร มันได้รับการยกย่องว่ามีการป้องกันอันดับหนึ่งของมหาเทพอสูรแม้แต่ราชามารแยกนภาก็ยากที่จะทำลายการป้องกันของมัน ชื่อของราชาแมมม็อบคือแสงสีทองมันหมายความว่าสายโลหิตของมันคือความภาคภูมิใจของสายเลือดทองคำราชามารอันดับที่แปดคือจักรพรรดิมารศักดิ์สิทธิ์กระบี่หลิงหยุนทยานฟ้ามันเป็นแกนกลางของอสูรกระเรียนในหมู่ราชามารผู้ยิ่งใหญ่และเป็นอันดับหนึ่งของสายเลือดนี้ พวกเจ้าเคยเจออสูรกระเรียนมงกุฎแดงตอนต่อสู้แบบทีมแล้วราชาตัวนี้มันเป็นผู้สืบทอดของสายเลือดโลหิตนี้อสูรกระเรียนมงกุฎแดงไม่เพียงแต่มีวิชากระบี่ที่แข็งแกร่งเท่านั้นแต่ยังเป็นเผ่าพันธุ์ที่เชี่ยวชาญในการประสานการต่อสู้อีกด้วย มีการกล่าวขานกันว่ามันมีกระบี่กระเรียนอยู่ สามพันหกร้อย เล่ม หากอยู่ภายใต้การเคลื่อนย้ายของจักรพรรดิมารกระบี่ศักดิ์สิทธิ์จะต้องน่าหวาดกลัวอย่างถึงที่สุด ชื่อของมันคือกระบี่หลิงหยุนทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าความแข็งแกร่งของร่างกายของอสูรกระเรียนมงกุฎแดงไม่สูงนัก แต่สามารถเป็นหนึ่งในราชาอสูรได้ เห็นได้ชัดว่าทักษะกระบี่และพลังของมันแข็งแกร่งเพียงใดจักรพรรดิมารกระบี่ศักดิ์สิทธิ์จึงได้รับการยกย่องว่าเป็นอันดับหนึ่งของทักษะการต่อสู้ อันดับที่เก้าย่อมเป็นราชามารหงส์ผลึกพวกเจ้าก็เคยเห็นมันจากระยะไกลแล้ว มันเป็นสิ่งมีชีวิตที่พิเศษกว่า เดิมที่สายโลหิตของมันไม่น่าจะบรรลุเป็นราชามารได้แต่ดูเหมือนว่ามีโอกาสพิเศษบางอย่างช่วยไว้ และในที่สุดก็ประสบความสำเร็จในการทะลวงผ่านทำให้เส้นลมปราณของจิงเฟิงสูงขึ้นตามไปด้วยราชามารหงส์ผลึกผู้นี้เพิ่งได้รับตำแหน่งเข้ามาใหม่ ความแข็งแกร่งของมันแตกต่างจากอีกแปดคนอย่างเห็นได้ชัดเพราะมันยังต้องสะสมพลังอีกมาก แต่ไม่ว่าจะกล่าวเช่นไรมันก็เป็นหนึ่งในราชามารและความแข็งแกร่งของมันก็ไม่อาจดูแคลนได้ เมื่อมันรักษาเสถียรภาพของการบ่มเพาะของมัน มันจะแข็งแกร่งเป็นอย่างมาก ชื่อของมันคือหงส์ผลึกผนึกสวรรค์และโลกณตอนนี้ราชามารทั้งเก้าได้แนะนำตัวทั้งหมดเสร็จสมบูรณ์แล้วเก้าชื่อและเก้าตำแหน่งมันวนเวียนอยู่ในหัวใจของถังซานและสหาย อันดับที่หนึ่งราชามารคริสตัลผู้มีอำนาจทุกอย่าง อันดับที่สองราชาจิ้งจอกสวรรค์แห่งโชคชะตา อันดับที่สามราชามารอมตะอัคคีผลาญฟ้า อันดับที่สี่จักรพรรดิมารแยกนภา อันดับที่ห้าราชาพยัคฆ์ขาว อันดับที่หกจักรพรรดิมารทมิฬราชานิรันดร์ อันดับที่เจ็ดราชาแมมม็อบคชสารสีทอง อันดับที่แปดราชามารศักดิ์สิทธิ์กระบี่หลิงหยุนทยานฟ้า อันดับที่เก้าราชามารหงส์ผลึกผนึกสวรรค์และโลก สำหรับทั้งห้าคนของทีมเชยคนที่เคยเห็นมันจริงๆมีแต่ถังซานเท่านั้นที่เคยเห็นราชามารหงส์ผลึก ส่วนราชาอสูรและอีกแปดราชาสำหรับพวกเขาแล้วได้ยินแค่เพียงชื่อเสียงเท่านั้น แต่ชื่อเสียงเหล่านี้กลับทำให้พวกเขารู้สึกกดดันเป็นอย่างมากนอกจากถังซานแล้วอีกสี่คนก็คิดในใจว่าการมีอยู่เช่นนี้ในอนาคตพวกเขาจะสามารถต่อกรได้จริงหรือ คำตอบคืออะไร คำตอบคือไม่ แต่ในใจของถังซานจะว่าไปก็มีความกังวลอยู่เช่นกัน ด้วยการพัฒนาตามขั้นตอนของมนุษย์ในปัจจุบันต่อให้เป็นพันปีหรือหมื่นปีผ่านไปเกรงว่าคงไม่สามารถต่อกรกับเผ่าพูดผีอสูรได้และนี่ยังไม่นับสถานการณ์ของเผ่าพูดอสูรวิญญาณอีก ในใจของถังซานในตอนนี้กลับรู้สึกแปลกใจอยู่บ้างเขาฝึกฝนมาถึงระดับนี้แล้วบางทีเขาอาจจะกลายเป็นตัวแปรสำคัญที่เป็นไปได้ยิ่งแรงกดดันเช่นนี้มากเท่าไหร่เขาก็ยิ่งรู้สึกตื่นเต้นมากขึ้นเท่านั้น ถังซานสูดหายใจเข้าลึกๆใบหน้าถังซานฉายแววแสงศักดิ์สิทธิ์มองไปที่จางห่าวซวนแล้วถามว่าอาจารย์แล้วผู้แข็งแกร่งจากจักรพรรดิอสูรวิญญาณล่ะ จางห่าวซวนมองถังซานอย่างลึกซึ้งแน่นอนว่าเขาย่อมมองออกว่าถังซานไม่ได้แสดงอารมณ์หดหู่ออกมา เพราะตนเองแนะนำราชามันทั้งเก้าเห็นเพียงถังซานที่มีจิตใจที่มุ่งมั่นเท่านั้น สำนักไถ่ถอนไม่มีทางที่จะแนะนำผู้แข็งแกร่งระดับสูงของทวีปนางฟ้าเช่นนี้ให้พวกเขาเพียงเพื่อไม่ให้กระทบต่อขวัญกำลังใจของลูกศิษย์ เพราะราชาอสูรทั้งหมดนี้ในฐานะครูพวกเขารู้สึกกลัวอยู่เหมือนกันเมื่อพวกเขาคิดถึงเกี่ยวกับสถานการณ์เหล่านั้นการคงอยู่ของราชามารตนใดล้วนสามารถทำลายมนุษย์ได้ในพริบตา ส่วนจักรพรรดิอสูรวิญญาณมีทั้งหมดเจ็ดคนแต่อย่าคิดว่าเผ่าอสูรวิญญาณจะอ่อนแอกว่าเผ่าพูดผีอสูร ในความเป็นจริงเผ่าอสูรวิญญาณนั้นเป็นปึกแผ่นมากกว่าเผ่าพูดผีอสูรอยู่มาก ความสัมพันธ์ระหว่างเผ่าพันธุ์ต่างๆก็ใกล้ชิดกันมากขึ้นและวิธีการฝึกฝนของพวกเขานั้นแตกต่างจากเผ่าพูดผีอสูรอย่างชัดเจน ขอขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามและทุกกำลังใจ